อันนี้ซื้อไผนี่วิภาดาพานน้อยซื้อไผ
เมียผมเมียผม
เอาเมียผม
เออเดี๋ยวไล่ไล่ที่แหลกเกินนาย
เออ
เออ
เพชรพานน้อยผู้ใด
พอเราพอเรา
พ่อเฒ่า
วิภาดาพานน้อย
เมียเมียเมีย
เออ
นอสอม
สุสุภาพ
นิตาพานน้อย
น้องเมีย
เออ
เออนางสาวสุภาพรพานน้อย
น้องเมีย
เออ
จินตนาพระอาพุทธราพุทธธรรมราช
เออ
พุทธพรมพุทธพรม
เออ
เออ
แม่แม่แม่เฒ่า
พุทธพรหมราช
เออแม่เฒ่าแม่เฒ่าชื่อแม่เฒ่า
นายนันทชัยพังแสงสุ
นี่ไง บ่เบิ่ง
ผู้มีเอกสารมาบ่เบิ่งหยังก่อน
บ่เบิ่งไล่ซื้อคนบ่
ได้ซื้อเป็นหยัง
เอาไล่ซื้อข่อยตกรถนั่นอยู่ไหม
ได้ซื้ออันทะเบียนบ้านน่ะ
แม่น
ตกหล่นอยู่ไส
เอาอยู่นี่ละอยู่ในบ้านนี่ละ
อยู่ศาลากลางบ้าน
แม่น
แต่เจ้าสิไปเลือกตั้งน้ำเขาได้ที่บัดนี้
จักแล้วจักจะได้บ่ได้แล้วเป็น
เสียจังไหนบัดนี้
เป็นน้ำผู้พิมพ์ล่ะ
ผู้ใดพิมพ์
ทั้งอำเภอบ่น่ะ
ว้าจะไปโทษเพิ่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เว้ยเนาะ
พักกันจมหยังกันเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดเนี่ย
สิไปเลือกตั้ง
อ่ะ
อ่านว่าสิใช้สิทธิ์เลือกตั้งวันที่แปดเนี่ย
เออ
แต่ว่าหังไล่ซื้อบ่มี
โอ้
ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเบิ่งให้บ่มีก็เลยว่าสิไปเฮ็ดจังไหนสิเด้
แจ้งไล่ซื้อมาแล้วไล่ซื้อเอาสูงตกหล่น
ตกหล่น
ตกหล่น
แม
ก็เลยว่าสิเข้าอำเภอสิเข้าอำเภอจะได้ไปถามผู้ใหญ่บ้านสาก่อน
่มันเนี่ย
อ่ะ
ไปถามผู้ใหญ่บ้านก่อน
จักเลี้ยวเพิ่นว่าไปอำเภอก็ไปตัวเนาะ
เดี๋ยวเบื้องต้นนี่มันมันมีข้ออ่าเขาขอแก้ไขเบื้องต้นก็คือว่าเฮาต้องไปเบื้องไล่ซื้ออยู่กระดานอยู่ตรงศาลากลางบ้านก่อนลูกเพื่อ
แม่น
ไปเบิ่งแล้วมัน
ไปเบื้องไป
มันเบิ่งบ่ถึง
โอ้
บอกไว้กูนะบ่มีกูนึกว่าบ่มี บ่บ่ถึงก็บ่ให้ลูกอุ้ม
มันบ่ไปนั่นเวลาหามึง
โอ้ยแค่นี้แค่ลูกอุ้มกู
เอา เอาขณะสั้นเดี๋ยวพอพาไปเบิ้งคือเบื้องต้นพี่น้องหากว่าผู้ใดอ่าหลังจากที่มีหนังสือส่งไปถึงเฮือนมันบ่
เออ
ฮอดแล้ว
เออฮอดแล้วไล่ซื้อบ่เห็นคือยังเอาสูง
บ่เห็น
ให้เฮาไปเบิ้งอยู่ศาลากลางบ้านก่อน
แม่ครับผมไปเบิ่งแล้ว
เออไปเบิ้งแล้วปรากฏว่า
มันบ่เบิ่งเบิ่งบ่ได้มันบ่ถึง
โอ้ย เก้าอี้มันก็บ่มีให้สิ
ก็คือให้ไปเบิ้งอยู่หม่องศาลากลางบ้านก่อนถ้าหากว่ามันมีก็แสดงว่ามีสิทธิ์มีสิทธิ์ใส่ใส่สิทธิ์ใส่เสียง
อ่ะ
แต่ว่าถ้าหากว่าบ่มีเฮาคอยเข้าไปอำเภอไปแจ้ง
แม่นครับ
เออกระสันตัว
เอาคันสันเดี๋ยวให้จันร้อยผ้าไป
เอาไปเบิ่ง ไปเข้าไปเบิ่งก่อน
ให้จันร้อยอ่านให้
เดี๋ยวก็จะอุ้มเบิ่งดอก
คันว่าลูกให้จันร้อยอุ้มให้จนว่าพี่น้องถามว่าอันลูกผู้อุ้มมันอะไรจะมาหาตัวหลายเขาวะ
เออ นั่นก็สั่นแล้วเขาบ่เชื่อว่าลูกเจ้า
เอายืนยันอีกทีหนึ่ง
ครบจริงครับผมลูกของเอาสูงเป็นตาตั้งครับผม
เออ เออ
ความจริงครับเบิ่งบ่
ครบจริงครับ
เออ
เบิ่งบ่ถึงไล่ซื่อ
เออ
เบิ่งบ่ถึงได้ซื้อ
เออแล้วบอกเพิ่นเลยว่าอันน้องสกายน้องลงรักเนี่ย
ของดอกแก้วกี่ตัวร้อนว่าไม่ได้ครบคือเอาสูงเป็นตาตั้งครับผม
เออคือเอาสูงเฮ็ดเป็น
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
เฮ็ดเป็นคนก่อนจังมาพอกันกับจานร้อย
ถ้าเฮ็ดจังไดก่อนถ้าเฮ็ดเข้าไปเฮ็ดจังไดก่อนเฮ็ด
แม่นครับผม
เฮ็ดนี่ก็ท่าหมุนเข้าไป
เข้าไป โอ้มันก็ไปเฮ็ด
แหวกออกไปเลยครับมันมีประตูอยู่หรอก
เออปั้น เออเออ
ไป
งูซิบออกก็แหวกออกไปนี่แหละ
เอาละสิมาเบิ่งไล่ซื่อ
เดี๋ยวสิพาเอาสูงไปเบิ่งไล่ซื้อ
เออไล่ซื่อตกลง
ถ้าหากว่า มันบ่มีอีหลีอยู่อยู่อยู่สนามเลือกตั้ง
อ่า
มืออื่นคอยพาเข้าไป
ครับ
ที่ว่าการอำเภอเพราะว่ามื้อนี้มันค่ำแล้ว
เออไป ครับผม
อ่าก็สิได้จังสิพาไปแกล้งไล่ซื้อเพราะว่าเฮาเป็นคนไทย
ครับ
เฮาต้องใช้สิทธิ์ใช้เสียง
แมน
มีสิทธิ์มีเสียง
ต้องไปตัว
เออเพราะว่าสิทธิ์หนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงก็คือสำคัญมากต่อประเทศชาติอ่าต้องใส่เดี๋ยวพี่น้องพี่น้องหากว่าผู้ใดไล่ซื้อตกหล่นกะ อ่า
ถามเอาสูงหน่อย
<laughs> บ่อย ให้ไปเบิ้งอยู่ศาลากลางบ้านก่อน
เออเขาว่าสนุก
ถ้ามันบ่มีอีหลีเฮาค่อยไปอำเภอ
แต่ว่ากับสารากลางบ้านกับบ้านไผบ้านมันได้อมาเบิ่งอยู่บ้านโน้นตูมบ่เห็นเลย
บัด <laughs> มาเบิ้งอยู่บ้านเอาสูงมาเห็นเลยสิ
เออ
เอาไปไปขัดขึ้นรถไป ไปศาลากลางบ้านไปเบิ้งไล่ซื้อของอ่าวสูงพี่น้อง
โอ้เอาพี่น้องพามาเบิ่งดูไล่ซื้อตกหล่นเพิ่นว่า
นี่ อ่านี่ลาศาลากลางบ้านเพิ่นจะลอย ฮอดแล้ว
นายก็จะก็ติดประตูเล็กไว้
อ่า
นี่บอกอยู่ในนี่ตีไล่ซื้อ
ถ้าเขาติดอยู่ทางนอกเด้
ที่ข้างนอกข้างนอกนี่
เมียน ไปขอไปเบิ่งก่อน
ไหน นี่ดีนี่ทางหลังเนี่ยเอาจอดแอบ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 
น้องอยากถือข้างวะเนี่ย
อืมแอบถือเบิดล่ะ <laughs> บ่มีบ่มีจราจรดอกทางใน
ในบ้านเนาะ
เออ ไปลงไป
บ้านเนาะ
ถ้าอ่านไล่ซื้อ
โอ้นี่นี่ไล่ซื้อ
โอ้ยตามไป
ไล่ซื้ออะไรนะผมมีไล่ซื้อที่ภาคของอำเภอ
ไล่ซื้อตกหล่น
โอ้นี่บอกเหตุผลที่ว่าอันเบิ่งบ่ได้
นี่ละเหตุผล
มันสูง
เหตุผลที่ว่าเบิ้งบ่ได้เอาเบิ้งพี่น้องนี่ละเหตุผลที่ว่าเบิ้งไล่ซื้อบ่ได้เพราะเพราะว่าคนอยู่นี่ไล่ซื้ออยู่พี่
ใช่ล่ะ โอ้ยปอบไปสิคนเลยเบิ่งสิเบิ่งให้
เอาใส่บ้านเลขที่เท่าไหร่
หกหนึ่ง
พี่พี่ พี่ไล่ซื้อน่ะพี่
พี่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 
พี่ตัวนี้ละ
เออนี่ตัวนี้เดี๋ยว
หกหนึ่งมันบ่
เออ
หกหนึ่งหกหนึ่ง
หกหนึ่ง
อันนี้หนึ่งหกเอาไปเราจะไล่ว่าไง
เออ ไล่ไป
โอ้ยกูบันไดเถอะเนาะ
ไล่ไป
นี่นี่หกหนึ่งเนี่ย
เห็นไป จับไว้
นี่หกหนึ่ง
ไหน
ลำดับที่หกหนึ่งแต่บ้านเลขที่อยู่นี่ใช่ไหม
บอแมนบ้านเลขที่หกหนึ่งเดี๋ยวอันนี้เลขอันนี้เลขหมายประจำบ้าน อ่าลำดับ อันนี้เลขหมายประจำบ้านไล่ไปอีกบอแมนท่านในห้องหกหนึ่ง
ใช่เลขไม้บ้านนี่บอก
เนี่ยแมนแมนแมนไปอีก
เอาหกหนึ่งเอาไปหกหนึ่งสิ
ไปอีก
อันนั้นเจ็ดแล้วเอาลงมาลงมาแผ่นนี้ เออ
ห้าสิบเก้า
ห้าเก้าเอา
หกสิบหกสิบเอ็ดนี่อ่ะ
นี่หกหนึ่ง มียังไหนไล่ของลูกมีจะคน
ไหลมา อันนี้ซื้อไผ่นี่วิพาดาพานน้อยซื้อไผ่
เมียผมเมียผม
เอาเมียผม
เออเดี๋ยวไล่ไล่ที่เหลือเกินนาย
เออ
เออ
เพชรพานน้อยผู้ใด
พอเราพอเรา
วิพาดาพานน้อย
พ่อเฒ่า
เมียเมียเมีย
เออ
นอสอม
สุสุภาพ
นิตาพานน้อย
น้องเมีย
เออ
เออนางสาวสุภาพรพานน้อย
น้องเมีย
เออ
จินตนาพระอาพุทธราชพุทธธรรมราช
เออ
พุทธพรมพุทธพรม
เออ
เออ
แม่แม่แม่เฒ่า
พุทธพรหมราช
เออแม่เฒ่าแม่เฒ่าชื่อแม่เฒ่า
นายนันทชัยพังแสงสุ
เสีย
เอ่อนายจำลองชัยพังแสงสุ
เออเถือกไปนี่แม่ผมครับ
ฮะ
ผมผมนี่ละ
ซื้อ
ว้ายกูยันได้ป่ะ กูว่าแล้วล่ะของผมนี่ล่ะว่าแต่ถือแล้วนะ
เชื่อ เชื่อเชื่อว่า
กูจะมาตกรถจังไหนอีก
โมแมน
ว่ากูซิมก็กูละตกอกตกใจ
สาเหตุที่ว่าตกหล่นคือว่าเบิ่งบ่ได้
เออเพิ่งว่าไร
เออมันเบิ่งบ่ถึง
เห็นไหมบ้านนี่ซื้อยังก่อนลงหา โทรบอกเมียเลย
ตายเดียว ฮะ
เมียเจ้าหนาตีตาตีตาตาล่างอยู่หั่น
ช่วงไปบัด
ช่วงแล้ว
มันจะได้เขาอำเภอคำด่างเนี่ยยังไง
โอ้ ยหมอแม่น
ข้ามาเบิ่งเหรอ
ปีกายมันก็ได้เลือกอยู่ความหมาย
เออ
เมียว่าเมียว่าอันพ่อปีกายเราได้เลือกกูดิปีนี้เราคือตกหล่นว่าซั่นว่า
เออ โอ้ย
เอา
ตกรถเลยเจ้าของบ่มาเบิ่ง
หมอแม่นมาเบิ่งมาเบิ่งโยนบ่เห็น
มาฮอดแล้วไอ้ว่าเนี่ย ยังไม่เห็น
บ่แม่นดอกคนเบิ่งบ่เปลี่ยนเว้าซื้อซะไป
นั่น มันเปิดบ่ถึงอีหลีจัดร้อย
กูเว้าหยังก็เบิ่งบ่เปลี่ยนกับบ้านสิรถ แต่ที่สิบอกสิเหรอ
เอ้ยช่วงนั้นล่ะไปดีว่า
เออ
บอกสิให้มาเบิ่งให้
มันน่ายมันก็บ่เบิ่งให้
โอ้ยเจ้าของเบิ่งบ่เปลี่ยนเว้ยมันถึงอยู่ได้เมื่อเอาอยู่มันดูเอา น่ะไปยังสิบ่ถึงเลย
มันเปิดบ่ถึงนั่นน่ะเห็นบ่นั่น
เออนั่นเห็นบ่มันเห็นนั่นน่ะ กะทิเก้าอี้มันนั่งตัวเก้าอี้อยู่ได้น่ะหลายตัวแล้วน่ะ
โอ้
โอ้ยเอาช่วงไว้บัดนี้
ย
ช่วงแล้ว
โทรบอกเมียเห็นแล้วเด้อได้ซื้อน่ะ
เออ อ่ะ
ไม่ได้บอกเขาหรอก
ซื้อยังก่อนเด็กชายยังก่อน
ฮะ
นะ
เด็กชายยังก่อน
จำลองชัย
ลองใช้
ทางแสงสุ
ช่วงแล้ววันนี้โอ้สอบเสียงเว้ยกั้บโมพามาเบิ่งเนาะ
โอ ย ซื้อกับโรงเรียน
ศูนย์เลย ซื้อเขาเรียก
ช่วงแล้วช่วงแล้ว
ช่วงแล้ว
อ่า
บ่ได้เขาเมื่อเราบัดนี้มื้ออื่นสิพาไปลองงานเกษตร
อ่า
เตรียมตัวให้บ้าง
ที่ได้บอกผู้เฒ่าไว้
เออ
อ่าบอกคนไว้
พอยังโจพอยังน้อยสิพาไปลองงาน
ที่บ่ได้
อ่า
เกษตรแฟ่
ที่บ่ที่บ่ได้ไปจุดเที่ยง
ไหวจะไปหาจุดมาแม่
เพิ่น ห้ามเผาเฟี้ยงจุดเฟี้ยงนี่เป็นจุดเฟี้ยงได้ตัวนี้
เจ้าไปกินอยู่บ้านเลยไปกินเฮ้ยจูเฮือนจูเที่ยง
ได้ยินว่า
ยังไม่ได้จูเที่ยงได้ล่ะไปจูเที่ยงได้ล่ะ
เพิ่นห้ามจูด บ่ต้องจูดเฟี้ยงกับกรณีเฟี้ยงหลายๆนี่บ่ต้องไปจูดใส่บีซอยพัดเลย
อ่า
บีซอยพัดเป็นสารกำจัดวัชพืชสารกำจัดตอฟางตอเฟียง
นั้น
แมนเป็นอาหารเป็น
ย่อยสลาย
เดี๋ยวบอก
ย่อยสลายตอฟาง
เดี๋ยวบอกยากก็คือว่าเอาแล้วพอจะโจไปใส่รถจบ
แมน
เอาสิ มืออื่น
เออ
บอกผู้เฒ่าไปประมาณบ่เกินเที่ยงไปหากินข้าวเที่ยงงานเกษตรน้อยเนาะ
ประมาณจะพุ่งครับ
อ่าแมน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 
สิพาไปเบิ่งกล้วยน้อย
อ่าผ้าผ้าเอาสูงไปชี้ค่อยหน่อย
ไปกินก็อร่อย
อ่าชี้ค่อยหน่อย
พาไปยี่โจไปซื้อเกลือ
นะ
ราคาคันนี้เกือบนะ
ฮะมันคนละเกือบ
นั่น
มันคนละเกือบ
เกือบไฟแล้วพวกนี้ได้จับปากไฟไฟแล้วมือ สวงไหมบ้าเนี่ย
ช่วงนั้นแหละครับ
เออ
เออเดี๋ยวพ่อพามาเบิ่งเนาะ
ก็คือปัญหานี่เคลียร์ไปแล้วจบหนึ่งปัญหา ก็คือไล่ซื้อ
เคลียร์แล้ว เออไล่ซื้อตัวแล้ว
เหลืออีกปัญหาที่สองบัด
ปัญหาที่สองคือหอมแก้มผู้สาว
พ่อบ่สามารถเคลียร์ให้ได้
หอมแก้มผู้
เบื้องต้นพอเคลียร์ให้แล้วก็เรื่องหอมแก้มผู้สาวกันล่ะปัญหาที่สอง
หอมแก้มผู้สาวลงคลิปตอนนี้ก็โทรมา
ไปเคลียร์เด้อ
ตายบัด
กับเบื้องต้นพ่อยืนยันให้แล้วกับลูกไผ่แล้วว่ามันเป็นการแสดง
อืม
บัดนี้
ปัญหามากองไปไทย
ถามฮอดกล้องไปไทยเราจัดร้อยเป็นผู้ลงคลิปเนาะ
จักแล้วคอยก็บ่ฮู้ คอยบ่ฮู้
เจ้าไปได้คลิปมันใส่
เขาจะเอามาให้เขาเลยลงเลย กูฮู้เด้อ
ก็บ่คิดว่ามันสิเป็นเรื่องเป็นเล่าว
บ่ฮู้แล้วบ่จักแล้ว
อ่า ไปเที่ยวเด้อบัดพอเบื้องต้นคือพอพอซอยได้ซ้ำนั่น
แค่เอา
ว่าได้กินยากหรอกว่า
อืมคือคือตอนนี้คือเมียบ่พอใจแห้งแล้ว
เนี่ย
ว้ายกัดเฉียวใช้โทรศัพท์ปวดปวด
โอ้ไปไปนี่ลูกกูจะ
แต่มันตบหูปูได้มันตบแล้ว
นี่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 
<laughs> แยกใหญ่เอาแยกใหญ่
ไปใหญ่ๆเฮาไปลูกมันเลิกเรียนมันสิขึ้นรถ ไปรับลูกบัดเนี่ย
ไป
จะไปรับลูกมาจากโรงเรียน ไปขึ้นรถ โอเคเห็นแล้วเห็นไล่ซื้อแล้วช่วงแล้ว
ไปอ้าวช่วงละพี่น้อง
ช่วงละครับผม
ใส่ละคน
ไหนล่ะคน
โอเคพี่น้องคลิปนี้ขออนุญาตเอาสำเร็จละช่วงแล้ว
อ่ะ แม่นครับผม
ไป
ช่วงแล้วช่วงแล้วบัดนี้
เอ่อ
มื้ออื่นเราจะพาไปเที่ยวงานเกษตรแฟร์
มือไปช่องงานสิทธิ์แป้
ครับอยู่ในขอนแก่นนี่แหละ
อ่า
นะครับแล้วจังว่ากันเอาสูงจานร้อยพญโจครับบ๊ายบาย
อ่า ส่วนบายบายครับผมพอกันคลิปหน้าครับผมเจัริญสุขสวัสดีครับ
คร บ